ก่อน
เราสู้สู้ไม่ถอยครับ
<laughs> ครับ ครับ
และจะชี้ให้ท่านดูว่ารัฐบาลเนี่ยมันโกหกอย่างไร ที่บอกว่า ส่งออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้ววรนุช โต้งบอกว่า เก้า
ครับ
ไว้ ลายโกหกสีขาว
<laughs> ไวลาย ครับ
ท่านครับ
วายร้ายครับ
ผมถือว่า ไอ้บ้าเนี่ยมันไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชน
ครับ
ต้องถือศีลห้า ถูกไหมครับ
ครับ แสดงว่าเป็นศาสดาองค์ใหม่
ท่านไม่เชื่อแล้ว
ครับ ครับ
ว่าโกหกเพราะนั้นท่านผิดทุกข้อแหละ
เขาเคยเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยทักษิณด้วยนะครับ
ก็ไอ้พวกเนี้ย
เป็นคนที่ให้ความรู้กับคนที่กำลังต้องการการศึกษาที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
ก็เนี่ยแหละครับบ้านเมืองจะแตกแยกจะเกิดกาลียุคจะเกิดสงครามการเมืองก็เพราะทักษิณเนี่ยแหละครับ
ครับ
ท่านดูนะครับมันบอก เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมชอบ ผู้ว่าแบงค์ชาติประสานไตรรัตน์วรคุณแม่ผมผอมใส่แว่นเดินใจหงอย
ครับ
เดี๋ยวหันไปทาง
ดูเหมือนไม่มีพิษสง
หันไปทางซ้ายไอ้โต้งตบปุ้งหันไปทางขวาไอ้โกรงตบปุ้งโอ้ยหันไปตรงหน้านายกดีดลูกหลังปุ้ง แกบอกว่าที่บอกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยอดส่งออกต่อเดือนต้องได้ สองจุดสอง หมื่นล้าน
ครับ
ไม่ใช่บาทนะ ยู เอส ยู เอส เต็มที่ที่เราเคยทำได้ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านเขาถามว่า
ขาดดุลอยู่ สามหมื่น กว่า
อีก สามหมื่น เนี่ย
ครับ
จะเอาอะไรไปส่ง
ในขณะที่ต่างชาติก็ตัดออเดอร์ลดออเดอร์ลดการสั่งสินค้าครับ
แน่นอนเพราะเขาประสบ
ครับ
มรสุม ยุโรป
ครับ
ไอ้พาณิชย์ยังบอกว่ามีสิทธิ์เจ็ดก็ได้เก้ามีสิทธิ์มันพูดอย่างนี้มันโกหกนายบุญทรงหรืออ้ายบุญทรงเขาบอกเด็กอีแดงซาลาเปาผมก็ไม่รู้อีแดงซาลาเปาไหนนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าอันเนี้ยท่านดูแล้วกันว่ามันโกหกอย่างนี้ไม่ได้โกหกสีขาวเรียกว่าโกหกหน้าด้านด้าน มันเป็นไปได้ยังไงครับหนึ่งจุดเก้า
ครับ
ยังไม่ได้เลย และสนับสนุนผม นายสมชัยสัจพงศ์ผู้อำนวยการสสคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยวันนี้ คุณสมชัยเคยเป็นอธิบดีกรมศุลโดนจระเข้ฟาดหางเด้งกลับมาสสสำนักงานเศรษฐกิจใหม่ประกาศเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังยากเลยทำไมรู้ไหมครับ เขาให้เหตุผลมา
ครับ
เพราะว่าคำสั่งซื้อในปีนี้เกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้วแล้วท่านจะออกได้ยังไงอีกสามสี่
ครับ
เดือนเนี่ยไอ้เวรผมถามไหมไอ้เวรไอ้โกหก
เพราะเหลืออีก quarter เดียวอีกสามเดือนปลายปีเท่านั้นเองครับ
ไอ้โกหกหน้าด้าน ครับ นายบุญทรงเด็กอีแดงซาลาเปา
ครับคุณดอครับคุณหญิงคุณนายดอ
ดอนี่อย่าพูดเพราะเด็กมันบอกผมบอกว่าขอโทษดอเด็กหรือดอผู้ใหญ่โอ้มันบอกดอบอกอีแดงเลยไม่รู้แดงไหนแดงซาลาเปา
อ๋อขอขออภัยครับ <laughs> ขออภัยครับ ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ใคร
ครับ
ถ้าเขาออกมาบอกว่าเขาเนี่ยนะแดงซาลาเปาบอกเออดีเลยเองยอมรับเองกูไม่รู้ว่าเป็นมึงเนี่ยกูจะได้รู้เพราะว่าต่อไปกูจะได้ด่าหนักกว่านี้อ่า
ครับ
อ้ายบุญทรงรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่า ให้ใช้เป้าหมาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ออกมาช่วยในโกรงเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อให้ข้าราชการมีกำลังใจในการต่อสู้
ครับ
ไอ้นี่โนเบรนเหมือนกันเอาสมองอย่างนี้มาเป็นรัฐมนตรีส่วนรัฐมนตรีช่วย นายอะไรเนี่ยภูมิอะไรนะไม่เคยเห็นหน้าภูมินามสกุลอะไร
ครับ อ่าไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ครับ
ภูผลอะไรออกมาบอกว่าแต่เราตั้งไว้สามระดับนะ ห้าเจ็ดเก้า ก็มึงเป็นรัฐมนตรีอีกตัวหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยมึงยังพูดไม่ตรงกันเลยตกลงรัฐบาลนี้รัฐบาลโคตรโกหก
ครับ ครับ
ไปอยู่ศาลาโกหกได้ อย่างนี้นะถ้ารอตอก เล่นละครตลกเรื่องศาลาโกหกกลับชาติมาเกิดบอกกูตายใหม่ดีกว่า
ครับ
ก็มันโกหกหน้าด้านๆเลย
ประชาชนก็เลยบอกว่าสามห้าเจ็ดตรงนี้เป็นเอ่อเป็นจุดสามห้าเจ็ดได้ไหมครับ
นั่นน่ะสิครับน่าจะเป็นมาตราสามห้าเจ็ดโป้ง
ครับ
เดสมอเร่ วันนี้เอกชน ภาคเอกชนด่ารัฐบาลกันตรึมบอกว่าจัดฉาก
ครับ
คำสั่งซื้อหมดแล้ว ก็ไปไม่ได้แล้ว
แล้วเรากลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องค่าแรงสามร้อยบาทที่จะมีการย้ายฐานการผลิตออกไป ในช่วงปลายปีนี้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เขาออกมาแล้วครับ
ครับ
สมาคมหอการค้าเขาบอกสามร้อยบาท
ทั่วประเทศ
ต้นปีเนี่ย
ครับ
ไปเลยออกพังหมดแต่ก็ยังทำ
ครับ
ผมว่าทักษิณเนี่ยนโยบายเขาคือได้อำนาจรัฐ แก้รัฐธรรมนูญแล้วยึดประเทศแต่ก่อนที่จะยึดเขาทำลายทุกอย่างหมด
ทำให้ประเทศไทยอ่อนแอที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้
ที่สุด ท่านก็ดูน้ำมันดูอะไรอะไรทำได้
ครับครับ
วันนี้ ถ้าพี่น้องยอมไม่เป็นไรผมไม่ยอมผมก็จะสู้
ครับ
สู้ไปจนหมดแรงผม อย่างน้อยก็ให้ลูกหลานเห็นว่า เราเกิดมาเพื่อสู้
ครับ
ท่านดูแล้วกันสามร้อยบาทเนี่ยไปไม่ได้เขาบอกเองเลยและ เขาจะไปกราบวอนทักษิณ
ครับ
กราบทักษิณนะ เรื่องจำนำข้าวขอให้เลิกเพราะจำนำข้าวล็อตที่แล้วเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านเนี่ยถึงมือชาวนาเพียงแค่ ห้าจุดสอง หมื่นล้าน
ครับ
ที่เหลือสุนัขง่ามหมด
ไปถึงประชาชนไม่ถึงครึ่งแค่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงครึ่ง
เท่านั้นเองครับ
แล้วเขาบอกว่าเลยนักการเมืองงาบกี่เปอร์เซ็นต์บอกหมดผมจำไม่ได้แต่ตัวเลขใหญ่ๆจำได้
ครับ
ท่านดูแล้วกันนะครับ วันนี้เขาถามว่าการรับจำนำที่ราคาสูงกว่าจริงเนี่ยในโลกนี้มีด้วยเหรอ
ครับ
เช่นวันนี้ทองคำขึ้นราคามาอีกห้าสิบบาทเป็นบาทละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าได้เลิกไปจำนำก็จะรับ สองหมื่นหกพัน บาท
ครับ
แล้วไอ้แควกที่ไหนมันจะมาถอนล่ะครับ ก็ไปเลยกูไปเลยกูไปขายไม่ได้สองหมื่นห้ากูจำนำมึงได้สองหมื่นกูขายมึงกูไปแล้ว
มีมี มีผู้ชายที่เป็นแควดใช่ไหมครับผู้หญิงนี่เป็นเควีย
พี่ครับ เควียไอ้แควกกับไอ้เควียนี่มันไม่ไหวจริงๆนะครับ
ครับ
ท่านดูแล้วกันว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เขาบอกว่าสัญญาณอันตรายประเทศไทยได้เกิดแล้ว
ครับ
เพราะส่งออกในปีที่ผ่านมาเนี่ยสองห้าห้าห้าเนี่ยไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านได้อยากรู้ไหมว่าทำไมไอ้ white line เนี่ยมันไม่ได้ white line หรอกไอ้ลาย
ครับวายร้ายครับเขา
ไอ้ลายไอ้ white line ไอ้หางแดงเนี่ย
เขาใช้คำว่าวายร้ายแล้วครับครับ
ทำไมมันถึงตั้งรู้ไหมครับ
ครับ
นี่เอามาจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพราะตั้งเป้าออกส่งไว้สูงต้องการให้ จี ดี พี สูง
ครับ
จะได้ขยับไปได้เงินกู้กูจะได้กู้มางาบกันได้บอดีดวก
ครับ
เห็นหรือยังว่า
อันนี้คือเหตุผลครับ
ริยำ ริยำขนาดไหนนี่เป็น logic แล้วสมองอย่างรัฐมนตรีพวกนี้รัฐมนตรีพาณิชย์ งานชิ้นโบแดงไอ้เวร อนุญาตให้เอามะพร้าวเข้า
ครับ
เอามะพร้าวจากอินโดมาเลเวียดนาม
ครับ
มะพร้าวเลย
ราคาตกครับ
จากลูกละยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทหรือลูกละ
ลูกละบาทสองบาทครับ
ซา
ครับ
ซาผวก
ครับ
สามบาทซาผวก
ครับ
ก็มาแล้วเขาเอามะพร้าวมาหน้าทำเนียบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปยุดีไหมครับ
ครับ
ให้เอามะพร้าวไปหน้าบ้านนายกเลย
แต่แต่พี่น้องประชาชนก็ส่งข่าวมาที่เรานะครับว่าตอนนี้มีมาสามกลุ่มคือกลุ่มปาล์มกลุ่มยางพาราแล้วก็กลุ่มมะพร้าว แล้วบอกว่าสิ่งที่เราบอกไปเนี่ยเป็นจริง ครับ
ก็ถ้าดูยางพาราเราบอกแล้วว่าในเมืองไทยมันเหลือ
ครับ
ไอ้เวรมันก็นำเข้าเพราะมันกินสองต่อท่านวันนี้มันไม่ใช่ปล้นชาติธรรมดานะ
ครับ
สภาอุตสาหกรรมเขาเตือนเลย ว่าปีนี้ เผาหลอกแค่นั้นนะ
ครับ
ปีหน้าเศรษฐกิจเผาจริงเพราะฉะนั้นเราต้องเตือน
ครับ
พนักงานของเราประหยัดประหยัดเงินไว้
ครับ ครับ
นะครับอย่าเพิ่งไปซื้อ
ให้ให้สัญญาณอันตรายไว้ครับ
ใช่อย่าเพิ่งไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ครับ
ซื้อแค่จักรยานก็พอหรือไม่ไอ้รถถีบขาเดียวที่ไปแอดแอดแอดอย่างเงี้ย
คล้ายคล้ายๆกระดานสไลด์
คล้ายๆกระดานสไลด์เขาเตือนเลยครับสัญญาณอันตรายแล้ว
ครับ
โครงการที่ทำแต่ละโครงการ จำนำข้าวยางพารามันสำปะหลังหอมแดงนอกจากพังภาพแล้วทำให้ สูญเสียตลาดการค้าข้าว หล่นตุ๊บมาอยู่อันดับสาม
ครับ
และถูก ดับเบิลยู ที โอ บอกแล้วว่า เข้าข่ายแทรกแซง
เบี่ยงเบนราคาต้นทุนครับครับ
ใช่เดี๋ยวจะโดนสวนอีกมันไม่สนเลยประเทศชิบหายไม่ใช่กูกูไปอยู่ดูต้นดูใบมึงเอ้ยแช่งให้พายุทรายแบบในหนัง
ครับ ครับ
Lawrence of Arabia พายุทรายมาพายุทรายทับเดสมอลเล่หงิกมากองด้อง
เหมือนเหมือนประชาชนมีความเห็นว่าทำไมนายกปูไปภาคใต้ทำไมไม่เกิดอุบัติเหตุไปซะเลยอันนี้เป็นความคิดบางทีมันไม่ค่อยดีใช่ไหม
แม่ ก็มีคนถามเยอะ
ครับ
คนถามเยอะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับ ข่าวออกมาว่าครม.อนุมัติเมื่อวันอังคารคือที่ผ่านมา
ครับ
หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านให้อสย
ครับองค์การสวนยางครับ
องค์การสวนยางไปแทรกแซงราคายางพาราโดยรับซื้อยางพาราแผ่นดิบที่ร้อยบาทต่อกิโลรมควันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโล แต่ประกาศปั้ง
เป็น ครับ
ราคายางพาราตกต่ำไปอยู่ที่แปดสิบบาทเลยล่าสุด
ครับ
วันที่สามสิบสิงหา
ครับที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมา เหลือเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดบาท
ครับ ประกาศปั๊บราคาตกเลยครับ
เอออุตลุดเลย
ครับ
แล้วอะไรของมันวะเนี่ย กลไกมันอยู่ที่ไหนไหนกลไกรัฐมีหมดไง
ครับ
แล้วดีแต่พูด หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านศูนย์เปล่าข้าวศูนย์เปล่ามะพร้าวเขาอยู่ดีๆอยู่แล้ว
ครับ ไปให้นำเข้ามะพร้าวซึ่งเป็นพืชเกษตรเหมือนกับประเทศไทย
แหมผมอยากปลูกมะพร้าว
ครับ
ถ้าผมปลูกมะพร้าวคราวนี้ประท้วงได้เสียเลย
ครับเอามะพร้าวมาใส่ยางหนังกระติกยิงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมเอาลิงมาไอ้ลิงเกาะสมุยที่ขึ้นแล้วบิดไอ้ตัวดำๆอ่ะหูยมันดุมากเลยตอนนี้มาแยกเขี้ยวแห่
ครับ ครับ
ผมจะเอาลิงเก็บมะพร้าวมาทั้งฝูงเลยแล้วเอามาหน้าทำเนียบ
ครับ
แล้วล่ามโซ่ไว้แล้วเป่านกหวีดลิงกังลุยปรีดมึงเอ้ยตำรวจก็ตำรวจเถอะ
ปีด เป็นกองทัพหนุมานเลยใช่ไหม
มัน กองทัพมันกลับหำหลุดโอ้โหเกี้ยวมันยังไงอะไรพวกบิดลูกมะพร้าวอ่ะแล้วขอโทษถ้าเราคว้างลูกมะพร้าวไปเราก็ติดคุก
ครับ ครับ
ไอ้ลิงคว้างมะพร้าวจับลิงติดคุกเหรอ มีคุกลิงเหรอ
ไม่ได้ ครับ
เอาลิงมาเลยพี่น้องเอาลิงมาเลย
ครับจริงๆต้องเอามาด้วยใช่ไหมครับต้องเอามาด้วยครับ
ลิงตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ผมยังกลัวเลยโอ้โห ลิงนี้โอ้โหสุดยอดฮะตอนผมเป็นเด็กๆนั่งเรือไปเกาะสมุย
ครับ
เป็นทหารเรือ ตีกระเชียงสมัยก่อนไม่มีแล้วครับเรือ เรือโบ๊ทที่เป็นเรือยนต์วิ่งตักตักตักไม่มีหางโยงยาวตีกระเชียงเข้าโอ้โหเข้าไปก็เหนื่อยแทบจะลากเลือดถนนก็ไม่มีสมุยวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ไปอาบน้ำตกแก้ผ้าอาบอะ
ครับ
ไม่มีคนเลยอยากกินมะพร้าวไปบอกเขาบอกว่าขอมะพร้าวกินหน่อยเขาบอกลิงเหนื่อยแล้วปีนเอาเองบอกโอ้โหเห็นต้นแล้วบอกกูถ้าจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่มันสูงจัดจริงๆขนาดลิงยังต้องพักเลยเพราะเขาบอกว่าผมก็เลยถามว่าแล้วทำไมลิงต้องพักวะเขาบอกลิงเนี่ยมันจะใช้แรงเยอะ
ปีนเลย ครับ บิดนะฮะ
มันบิดเขาบอกว่าสมมติต้นหนึ่งมันเก็บได้สามสิบลูกเนี่ยเกินไม่ได้ต้องลงมาพักแล้วปล่อยมาเล่นถ้าเกิดมันขว้างกระบาลเจ้าของ
ครับ
ผมบอก
<laughs> มันจะเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เขาบอกขว้างกระบาลเจ้าของผมถึงบอกเอาลิงเก็บให้ผมหน่อยได้ไหมเขาบอกไม่ได้เก็บไม่รู้มันขว้างกระบาลเจ้าของเลยโอ้โหเลยไม่ได้กินมะพร้าวเกาะสมุย
ถ้าขึ้นเองนี่อกแดงเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหไม่ไหวท่านมาสูงจริงแต่สมัยก่อนเด็กสมัยนี้ไม่เห็นนะ
ครับ ครับ
ปีนต้นมะพร้าวใช้ผ้าขม้าท่าน
ครับ
ผ้าขม้าพันขา
ค่อยๆถัดไปใช่ไหม
ถัดตึ๊บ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 นี่โอ้โห มันมากเลยแม่แต่
ครับ
สมัยก่อนนะครับ เป็นทหารเรือมันก็สนุกดีท่านเลยตอนผมเป็นเรือโทเรือเอกก็ไปลาดตระเวนทางใต้ เขาเรียกว่ามรตหมู่เรือรักษาฝั่งภาคใต้
ครับ
ไอเราคนหนุ่ม ก็แล่นเรือไปขากลับแวะ แวะเกาะ แวะเกาะมันสวยฮะ
ครับ
เกาะนี่สวยทุกเกาะสวยทุกเกาะท่านไปเดินนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ว่า
โอโซนดีมากเลยนะครับ
ดีมากแล้วหาดมันขาวไม่มีคน
อ๋อรู้เขารู้เหตุผลท่านแล้วล่ะครับว่าปกติท่าน ได้โอโซนได้อากาศดีเลยสุขภาพดีมาถึงวันนี้
เดินไปนะครับถ้าได้เลิกจะอิจฉาผมเดินไปเห็นปลากระเบนว่าย
<laughs> ครับ
ท่านไม่มีทางเคยเห็นปลากระเบนเลย
ครับใช่ครับ
ผมเห็นปลากระเบนว่ายต้องระวังถ้าไม่ระวังมันเอาหางจิ้มหูปวด
ครับ
เยอะแยะเจอไข่เต่ามาไข่มีวันหนึ่งผมขึ้นไปไม่รู้ว่าเกาะมาลังนก
ครับ
เรือขึ้นไป ไอ้บ้ามันยิงมาเลยฮะ
อ๋อ
โอ้โหมันยิงด้วยปืนกล
ก่อรังนก ครับ
ผมโบกธงโบกธงแบบโอ้ยมันยิงยิงใหญ่บอกบันไลแล้วเว้ยขึ้นเรือขึ้นเรือไอ้บ้านี่ไม่รู้จักรั้วของชาติปืนใหญ่ใส่ไอ้นั่นบอกว่า ผู้การ ตั้งกรรมการนะบอกกรรมการกูไม่รู้แล้วกูใส่มาก่อนมันยิงกูได้ไงเพราะกูเป็นรั้วของชาติผมยิงปืนใหญ่เข้าไปเลย
อ๋อ
โอ้โหตึ้มนกนกบินยิงไม่หยุดเลยมันออกมาโบกธงคราวนี้มันโบกบ้างโบกธงขาวผมว่าปืนยิงเข้าไปอีกโอ้โหยิงเข้าไปบรรลัยหมด
ตุ่มเลยครับ ครับ
คราวนี้ขึ้นไปบอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะ โซยพวกเองด้วย
ครับ
มันบอกมันได้รับคำสั่งจากเจ้าของเกาะคือสมัยก่อนเขามีขาดังเขาเรียกไอ้เล็กลังนก
ครับอืม
ผมก็ไม่เคยเจอตัวโอ้โหกลับมาตั้งกรรมการสอบสวนยาวเลยเพราะขาใหญ่โอ้โหนายถึงเรียกมาหน้าอย่างอะไรทำไมเรื่องอย่างนี้ไปเนี่ยลูกมือโอ้โหผมบอก
ครับ อืมน่ะ
มันเสียเกียรติภูมิของชาตินะครับ
อืม
ผมเป็นนายทหารเรือชักธงราชนาวีลงเรือโบ๊ททาสีหมอกมันยิงเอายิงเอาเพราะผมไม่ใช่โจรนะครับ
อืม อืม
แล้วมันยิงเรือรบมันเห็นเรือรบจอดอยู่ไปเรือต่อสิบเจ็ดมันยิงเอายิงเอานะ
อืมซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่เลวร้ายครับ
ท่านใส่เครื่องแบบเหมือนผมอะ บ่าท่านมากกว่าผมอีกผมสองขีดเองท่านสี่ขีดท่านน่าจะอายมากกว่าผมอะ นายบรรณวิทย์นี่เธอด่าฉันเลยอีกกระทงหนึ่งผมผมไม่ได้ด่าครับผมเลือดขึ้นหน้าแล้ว ก็เลยไม่กล้า
ครับ
ไม่กล้าตอน
ตกลงไม่ได้ลงโทษ
เสกองเรือไม่กล้านาวาเอกเสกองเรือไม่กล้าบอกโอ้ยอย่าไปยุ่งกับ
ถือว่าทำตามหน้าที่
ไอ้บรรณวิทย์มันมันสติไม่ค่อยดีบ้าบ้าบอเดี๋ยวมันจระเข้ฟาดหางยุ่งกันใหญ่เจ้ากันแล้วกัน
อืมแล้วแล้วกันไป
ผมบอกไม่ต้องเจ้าอะครับผมไปคราวหน้าผมยิงอีก
อืม
ก็เลยผลัดนั้นเป็นผลัดสุดท้าย <laughs> ที่ได้ไปหมู่เรือรักษาฝั่งภาคใต้
ครับ
เขาก็ไม่ให้ไปอีกก็ไปนปค
ครับ
เนี่ย
ได้ไปที่แม่น้ำโขงแทน
แม่นปคเป็นครูฝึกเลยผมยิงปืนคอปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญการอาวุธแต่เป็นปืนใหญ่นะครับ
ครับ
ยิงปืนคอเขาส่งผมไปบอกว่า เนี่ย นาวาโทปลัดโดนยิงตายตอนนั้นแกเป็นจ่า ให้ไปช่วยปรับทางปืนหน่อย
ครับ
ผมก็ลงไปในเรือนปขบอกโอ้โหแล้วมันจะไหวหรือวะ